สวัสดีครับมาพบกับผมเว็บเกมเมอร์วันนี้เราก็อยู่ในเกม Call of Duty Mobile แล้ววันนี้เราไม่ได้จะมาเล่นเกม Call of Duty Mobile กัน วันนี้เราจะมาพูดถึงปืนที่จะเข้ามาใหม่ใน Battle Pass ซีซั่นหน้า ซึ่งจะเข้ามาด้วยกันถึง 2 กระบอก วันนี้เราจะพูดด้วยกันถึงสาย Marksman Rifle นั่นก็คือ SPR 208 นั่นเองนะครับผม โดยสำหรับเจ้าปืน SPR 208 นี่ก็จะเป็นปืนสาย Marksman Rifle ซึ่งจะมีลักษณะคล้ายคลึงกับ sniper แต่ว่าที่จับมันอยู่ในสาย Marksman Rifle เพราะว่าจะไม่มีกล้องติด คือที่มันติดกล้องไว้เพราะมันเป็นร่างเวอร์ชันอัปเกรดที่เข้ามานะครับ เดี๋ยวจะไปดูกันว่าค่า stat ของมันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับผม ค่า stat ของมันนะก็คือประมาณนี้นะก็คือ damage ของมันอยู่ที่ 72 ความแม่นยำอยู่ที่ 86 ระยะยิงอยู่ที่ 62 อัตราการลั่นกระสุนอยู่ที่ 43 ความคล่องตัวอยู่ที่ 52 ควบคุมอยู่ที่ 57 หรือมันก็เรียกง่ายว่าควบคุมแรงดีดนั่นเองนะครับผม อันนี้ไอ้ที่มันให้ดูก็คือมันเป็นของ Server Test นะและ Server Test ที่ให้ดูได้ก็จะต้องเป็นโทรศัพท์ Android เท่านั้น แต่ว่าของผมมันเป็นรุ่น Apple เพราะฉะนั้นก็ต้องขออภัยด้วย เพราะผมเนี่ยต้องไปเอาจากห้องช่องอื่นแทนเพื่อที่จะไปดูนะผม อันนี้ก็จะเป็นส่วนของตัวปืน SPR 208 ในรูปแบบของ PC นะครับผม จะมีลักษณะแบบนี้เลย และนี่ก็คือระยะการยิงของเจ้าตัวปืน SPR 208 กัน ในระยะประมาณระยะประชิดตัวถึงระยะ 52 เมตรนะผม ก็ถือว่าจะต้องยิงช็อตเดียวในบริเวณหน้าอกไปจนถึงหัว แต่ถ้าเกิดมันเกิน 52 เมตรเนี่ย ยิงที่หน้าอกตรงไหนจะช็อตเดียวจะไม่ตายนะ ต้องยิงหัวเท่านั้นถึงจะช็อตเดียวตาย และในส่วนที่ยิงช็อตก็ไม่ตายเนี่ย ก็ต้องเป็นระยะประมาณเกิน 52 เมตรนะ และยิงตรงไหนก็ไม่ตายนะ แต่ถ้าเกิดเป็นระยะประมาณสักประชิดตัวเนี่ยจนถึง 52 เมตรเนี่ย ยิงตั้งแต่บริเวณตัวไปจนถึงใต้ขาเนี่ยแบบไม่ตายนะ ต้องยิงตรงบริเวณหน้าอกกับบริเวณช่วงหัวเท่านั้นนะครับ ถึงจะ one shot ตาย และโดยสำหรับเจ้าปืนสาย Marksman Rifle กระบอกใหม่ที่ผมได้เล่ามานั้น ซึ่งปืนสาย Marksman ที่ผมได้เล่ามานั้น จะเป็นสาย Marksman กระบอกที่ 3 นะผม ซึ่งก็ถือว่าทำไมมันมีแค่ 3 กระบอก ในช่วงตอนที่มันมีซีซั่น 9 เข้ามานับถึงได้มีการเจ้าประเภทใหม่ก็คือ Marksman Rifle อย่างปืนแรกของผม Calibo Action หรือที่เรียกกันง่ายๆคือ K98 และพอมาซีซั่น1คือซีซั่นนี้นะมีชื่อว่า SKS และซีซั่นต่อไปก็ตามด้วยปืนนี้ SPR 208 นะผม และสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย